โมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สีลังโลเก อนุตตรันติอีณบัดนี้อาตมภาพ จักได้แสดงพระธรรมเทศนา ซึ่งเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมศาสดาของเราทั้งหลาย ผู้เป็นชาวพุทธบริษัททั้งหลาย ซึ่งเป็นธรรมเนียมและก็ประเพณีของวันธรรมสวนะในวันนี้ เพื่อไม่ให้วันธรรมสวนะ ได้ลดหย่อน หรือว่าลดทอนความสำคัญลงไป เสร็จจาก ธุระ ในส่วนของกุศลต่างๆทั้งหลายแล้วก็จะได้ฟังธรรม อันเป็นมงคล ตามสมควรแก่เวลา วันนี้ได้ยก เบื้องต้นขึ้น ในพระคาถา ซึ่งเป็นอุเทศหัวข้อจะได้รู้ทิศทางว่าวันนี้เทศเรื่องอะไร เมื่อได้ยินเสียงว่าศัพท์ว่าคำว่า สีลังโลเกอนุตตลัง ก็จะต้องเดาได้ด้วยประสบการณ์การฟังธรรมว่า ต้องมีเรื่องศีลแน่นอน ฉะนั้นแปลเป็นภาษาไทยก็ได้แก่ ศีลเป็นเยี่ยมหรือเป็นยอด ในโลก สาธุชนทั้งหลาย มีพื้นฐาน ตามหลักการได้ยินได้ฟังหรือว่าประพฤติปฏิบัติในกิจวัตรประจำวัน มากบ้างน้อยบ้างตามกำลังความศรัทธา ตามกำลังสติของตน แต่มีคำถามหลายคนที่ มีกำลังยังน้อยอยู่ในด้านศรัทธาในพระศาสนา ตั้งคำถามว่า ทำไมต้องรักษาศีล ไม่รักษาศีลได้ไหม รักษาศีลแล้วได้อะไร อย่างนี้เป็นต้น เนื้อหาก็ขอตอบ ในประเด็นซึ่งเป็น สิ่งสั้นๆว่าการที่ บุคคลทั้งหลายหรือว่ายกตัวอย่างตัวเรา ในการใช้ชีวิตหันไปข้างหลังในอดีตอตีเตกาเลล่วงกาลที่ผ่านมา สุข มากแค่ไหน ทุกข์มากแค่ไหน อุปสรรค ปัญหา มากหรือน้อยแค่ไหน ความสำเร็จความสมหวัง สิ่งต่างๆมากน้อยแค่ไหน ที่เขาเรียกว่าเป็นโลกธรรมนะมีลาภ หรือว่าเสื่อมลาภ มียศหรือว่าเสื่อมยศ มีสุขหรือว่ามีทุกข์ สรรเสริญหรือว่านินทา สิ่งเหล่านี้เป็นผลมาจาก กำลังของศีลในอดีต ที่สร้างสั่งสมมากันมากน้อยต่างกัน เช่น ถ้าถามว่า ตอบในคำถามที่ถามว่า จำเป็นหรือไม่ต้องรักษาศีลรักษาศีลทำไมรักษาศีลแล้วได้อะไร วิธีการตอบก็ตั้งประเด็นคำถามว่าตั้งประเด็นคำตอบว่าการที่เราจะอยู่ในสังคมที่ทำร้ายกันตลอด เบียดเบียนกันตลอดฆ่าฟันกันตลอดทุบตีตลอด ลงไม้ลงมือกันตลอดแทบจะทุกวัน กับการที่อยู่ในสังคม ครอบครัวหรือว่าชุมชนที่เมตตาต่อกัน ทนุถนอมน้ำใจทนุถนอมร่างกาย ต่อกันและกันไม่เบียดเบียนด้วยสายตา ไม่เบียดเบียนด้วยความคิดไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายด้วยคำพูด ไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายด้วยร่างกายด้วยมือด้วยอาวุธด้วยวิธีการด้วยสื่อสาร ต่างๆทั้งหลาย อันไหนจะดีกว่ากัน เราอยากอยู่ในสังคมไหนครอบครัวไหนชุมชนไหน และความแตกต่างในระหว่าง ครอบครัวชุมชนและก็สังคมที่ไม่ ลักทรัพย์ไม่เบียดเบียนไม่ยักยอก ไม่หลอกลวง ไม่แสวงหาด้วยทุจริตทั้งหลาย กับเป็น ครอบครัวเป็นชุมชนที่ เผลอ หรือว่าเสียเปรียบทางด้านความคิดและก็วิธีการ บั่นทอนทรัพย์สิน สิ่งของมีค่าต่างๆทั้งหลาย หรือทรัพย์สินข้าวของสิ่งต่างๆทั้งหลายอันตรธานไป ด้วยเหตุต่างๆทั้งหลาย ด้วยน้ำด้วยไฟด้วยบุคคล ด้วยสัตว์ร้าย ด้วยสติปัญญาที่รักษาทรัพย์ไม่ได้ อันนี้เป็นข้อ อทินนาทานที่รักษา หรือว่าเราทั้งหลาย จะอยู่ในสังคมที่ ประพฤติผิดเบียดเบียนหลอกลวงล่อลวงกันและก็สับเปลี่ยน ทอดทิ้งการดูแล ต่อกันและกันระหว่างสามีภรรยา บุตรธิดาที่ไม่มีความมั่นคง ในคู่ครอง หรือว่าจะอยู่ใน คู่ผัวตัวเมียที่รักกันจนแก่เฒ่าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรตามหลักโบราณอาจารย์ที่ให้ศีลให้พรกัน มีความไว้เนื้อเชื่อใจมีความอ่อนโยนมีความทนุถนอมต่อกันและกัน นี่คือกลุ่มของลักษณะของต้องการอยู่ในสังคมศีลแบบไหนในข้อที่3 4มุสา เราอยากจะอยู่ในสังคมในครอบครัวในชุมชนที่ หลอกลวง พูด อย่างทำอย่างโกหกทำร้ายเสียดแทงยุยงปลุกปั่น ปั้นเรื่องให้จริงเป็นเท็จให้เท็จเป็นจริง เปลี่ยนความหมายและก็เหตุการณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลาย หรือจะอยู่ในสังคมที่ให้เกียรติยกย่อง มีปิยวาจา พูดมีหางเสียงเคารพ ฟังต่อ ทุกความคิดเห็น แล้วก็ไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายไม่ยุยงไม่ปลุกปั่นไม่เสียดแทงด้วยคำพูดวาจา เป็นข้อที่4สังคมที่4 5เราจะอยู่ในสังคมที่มึนเมา ดื่มกินบั่นทอนทั้งสุขภาพ มึนเมาบั่นทอนทั้งสติปัญญาผลวิบากกรรมไม่ต้องพูดถึงมากมายมหาศาล หรือเราจะอยู่ในสังคมที่มี สติมีความเรียบร้อยให้เกียรติ รอบคอบ เป็นสังคมขั้นสูง เราจะอยู่ในสังคมแบบไหนแต่ปัจจุบันนี้ เป็นสังคม ทุจริตทุศีล ปานกลางค่อนข้างมากแล้ว จึงมีภาวะทำให้ สัพพะ ธรรมชาติทั้งหลายมีความแปรปรวนขั้นสูง ร้อน กลุ่มที่ทุศีล จะเกิดจากราคะโทสะโมหะ ที่ทำให้ ความเคลื่อนไหวของจิตของมนุษย์แปรปรวนเปลี่ยนแปลง ทำให้ธรรมชาติผันผวนเปลี่ยนแปลงไปด้วย ในสังคมที่จิต ที่มีตรงกันข้ามกับราคะโทสะโมหะ คือไม่โลภไม่โกรธไม่หลงจะเป็นกุศลจิตทั้งหมด มีกระบวนการสังขารธรรมที่สามารถที่จะเป็นตัวช่วย เป็นบริวาร เป็นเครื่องปรุงเป็นเครื่องช่วยแต่งจิตให้เกิดกุศล กุศลนั่นแหละเป็นองค์ธรรมของการรักษาศีลที่ดีงาม ฉะนั้นเมื่อเปลี่ยน เมื่อชักจูงเมื่อบอกผล และชักจูงในอานิสงส์อย่างนี้แล้ว ก็สงสัยอีกว่าแล้วศีลจะรักษาอย่างไร ที่ผ่านมาเรารักษาศีลได้ดีแค่ไหนมากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นขอกลับมาที่ฐานของศีลว่า ศีลคือความปกติหรือปกติของร่างกายที่เคลื่อนไหวออกไป ปกติทางวาจาเคลื่อนไหวออกไป มีพื้นฐานขับเคลื่อนมาจากจิตใจ แต่ว่าโดดเด่นทางด้านกายและวาจา เมื่อกายวาจาปกติแปลว่าเป็นผู้มีศีล ถ้าไม่ปกติ ก้าวร้าวทำร้ายทำลาย อยากได้เบียดเบียนยักยอก อยากได้อยากมีอยากเป็น ในคู่ครองของคนอื่น สนุกสนานเพลิดเพลินไร้สติ เปลี่ยนเรื่องจริงเป็นเท็จเรื่องเท็จเป็นจริง มึนเมา ชอบเสพชอบสูบ สิ่งต่างๆทั้งหลายบั่นทอนตัวเองเหมือนจุดไฟเผาตัวเอง อย่างนี้เป็นส่วนสิ่งหนึ่ง ทีนี้มาดูว่าศีลรักษาได้ยากแค่ไหนเราเคยร่วงละเมิดร่วงเกินศีลเหล่านี้บ้างหรือยัง เขามีองค์นะองค์แห่งการฆ่าองค์แห่งการลักองค์แห่งการพูดเท็จองค์แห่งการละเมิดสามีภรรยา องค์แห่งการเสพสิ่งเสพติดอยู่ เป็นท่อนสุดท้ายเรามาดูว่า ศีลของเราจะขาดหรือไม่ องค์แห่งศีลข้อที่หนึ่ง ปานาติปาตาเวรมณี ท่านไม่ได้ห้ามฆ่าสัตว์แต่ชวน ให้เว้น และให้เห็นอานิสงส์ กว่าจะฆ่าสัตว์ตายได้เนี่ยมีองค์5ประการ 1 ปาโน รู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิตเราต้องรู้ก่อนว่าสัตว์มีชีวิตอยู่ 2 ปานสัญญิตา รู้ ขออภัยข้อแรกเนี่ยสัตว์มีชีวิตดั้งเดิมเป็นธรรมชาติของเขา 2 ปานสัญญิตาจิตเนี่ยรู้ว่าสัตว์เหล่านั้นมีชีวิต วัฏกจิตตังมีจิตคิดจะฆ่าเขา จะเบียดเบียนเขาปโยโค ทำความพยายามเพื่อจะฆ่าด้วยอาวุธด้วยวิธีการด้วยคำสั่งก็ตาม จ้างวานหรือสิ่งต่างๆทั้งหลายกำหนดเวลา กำหนดค่าจ้างรางวัล เตนะมรณังสัตว์นั้นตาย ด้วยการ อาการฆ่านั้น คือสัตว์มีชีวิตรู้ว่าสัตว์มีชีวิตมีจิตคิดจะฆ่าพยายามฆ่าและสัตว์ตาย ถือว่าเป็นปาณาติบาต กรรมสำเร็จ ผล และวิบากก็จะไปได้รับ ตามที่ ได้กล่าวมาแล้ว หากว่ารักษาศีลข้อนี้ได้ผล หรือว่ากุศลวิบากธรรมชาติแห่งสังคมที่ดีครอบครัวที่ดี ชุมชนที่ดีก็จะเกิดขึ้นกับเราในโลกอนาคต นี่เป็นข้อที่หนึ่ง ศีลข้อที่สอง อทินนาทานาเวรมณี เว้นการลักทรัพย์อันเป็นสิ่งมีค่ามีเจ้าของ ข้อแรกครับท่านบอกว่า ปราปริคหิตังของนั้นมีเจ้าของหวงแหนทรัพย์เนี่ยมีเจ้าของหวงแหนอยู่ ไม่ได้ทอดทิ้ง สองรู้ว่ามีเจ้าของหวงแหน สามมีจิตคิดจะลัก สี่ทำความพยายามลักและห้าได้ของนั้นมา เนี่ยถ้าครบห้าประการนี้ ถือว่า เป็น อทินนาทานในข้อที่สอง ผลก็จะ เมื่อร่วงละเมิดศีลเหล่านี้แล้วผลก็จะเสียทรัพย์ หาเท่าไหร่ก็ไม่พอ หาเท่าไหร่ทรัพย์ก็ไม่อยู่ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่บั่นทอนบางคนมีความลำบาก บางคนรักษาศีลข้อนี้ได้ก็มีสถานะทางการเงินที่สูงมีรายได้ที่สูงได้มาแล้วทรัพย์ก็ไม่เสื่อม บางครั้งเนี่ยทรัพย์ทั้งหลาย เป็นทรัพย์สินข้าวของเงินทองถูกโกง ถูกไฟไหม้ถูกยักยอกสิ่งต่างๆแสดงว่าศีลข้อนี้ในอดีต เคยร่วงละเมิดและก็บกพร่องรักษาไม่เต็ม เป็นต้น 3 กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ประพฤติผิดเนี่ยคือผิดศีลธรรมผิดขนบธรรมเนียมประเพณีจารีตทั้งหลายต่างๆผิดมวลมนุษยชาติ ที่ต่างคนต่างมีความรักและห่วงแหนในสามีภรรยาลูกบุตรธิดาลูกหญิงลูกชายของตน เมื่อไปประพฤติ ละเมิด บุคคลนั้นเป็นที่รักเหล่านั้นชื่อว่าผิดศีลในข้อที่3นี้ องค์แห่งการประพฤติมี4ข้อต่างจากข้ออื่นก็คือ1วัตถุที่ไม่ควรเสพและละเมิด ก็คือหญิงทั้งหลาย หญิงทั้งหลายมี20จำพวกนะ หญิงมีพ่อ รักษามีแม่รักษามีญาติพี่น้องรักษา มีธรรมรักษามีกฎหมายบ้านเมืองรักษามีธรรมเนียมประเพณีรักษา อย่างนี้เป็นต้นถ้าไปล่วงละเมิด หญิงเหล่านี้ หรือชาย ผู้มีสามีผู้มีภรรยา ผู้ เป็นบุตร เป็นญาติของบุคคลอื่นๆนะเขาเรียกว่า วัตถุที่ไม่ควรล่วงละเมิด สองมีจิตคิดจะเสพด้วยความผูกพันอย่างใดอย่างหนึ่ง สาม พยายามเสพและก็สัมผัสอันเกิดจาก ผัสสะของกาม สี่กระทำการให้มรรคต่อมรรคจรดกันคืออวัยวะ แห่งการสืบพันธุ์แห่งการเสพนั้นจรดถึงกันและกัน อาการเหล่านี้ วัตถุหรือบุคคลไม่ควรเสพ มีจิตคิดจะเสพทำการเสพ และก็มักสัมผัสต่อกันและกันอันนี้เป็นข้อบกพร่องของ กาเมสุมิจฉาจารา ผล ก็จะพลัดพรากหรือ ไม่มีความอบอุ่น หรือถูกทำร้าย ด้วยครอบครัวที่แตกแยกยุยงปลุกปั่นหรือว่าอยู่กัน ต้นทิ้งกันตอนปลาย อยู่กันตอนปลายทิ้งกันตอนต้น ทิ้งกันตลอดเวลา อันนี้เป็นข้อบกพร่องถ้าหากว่าสมบูรณ์ในข้อกาเมสุมิจฉาจา ไม่ร่วงละเมิดก็จะมีครอบครัวที่อบอุ่นทนุถนอมน้ำใจต่อกันและกันอาจจะสุขบ้างทุกบ้างแต่ว่าไปด้วยกันตลอดรอดฝั่งเพราะกุศลกรรมศีลข้อนี้เกื้อกูลส่งผลอุปถัมภ์ ข้อที่ 4มุสา ในข้อมุสานี้ มีองค์แห่งการล่วงละเมิดอยู่ก็คือ เรื่องนั้นไม่จริง หรือเป็นเรื่องจริง มีอรรถกถาอธิบาย เพิ่มเติมขึ้นมา เรื่องที่ไม่จริง มีจิตคิดจะพูดให้ผิดเพี้ยน พูดเรื่องไม่จริงให้จริงพูดเรื่องจริง ให้ไม่จริง นะ สามพยายามพูดออกไปด้วยจิตนั้นคือต้องการจะเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนแปลงแก้ไข หวังผลก็ตามไม่หวังผลก็ตาม แต่ว่าคาดเคลื่อนจากความเป็นจริง แล้วก็ผู้ฟังเนี่ยเข้าใจว่าเรื่องนี้ เป็นดั่งที่ บุคคลนำไปกล่าวนำไปพูด โดยที่เป็นเรื่องจริงก็ได้แต่เพี้ยนเป็นไม่จริง เรื่องไม่จริงก็ได้แต่เพี้ยนเป็นเรื่องจริง ข้อมุสาวาทนี้ก็สำเร็จ ผล ก็จะถูกติฉินนินทาถูกกล่าวร้ายว่าร้ายซึ่งเรามองไปในอตีเตกาเรในอดีตของเราเราเจอกันมาเยอะเลย คู่ขนานแสดงว่าเราเคยร่วงละเมิดเพราะฉะนั้นวิธีการแก้และทางออกก็คือป้องกันรักษาศีลข้อนี้ใหม่ สุดท้ายข้อที่5ก็คือสุราเมรยะ มีคนตั้งคำถามว่า ภาษาบาลีเป็นชื่อของศีลเนี่ยจะ ชัดๆเลยว่าสุราเมรยะเขาให้เว้นแต่เหล้า สุรา ยาบ้า กัญชา กระท่อม ไม่ต้องไปเว้นเพราะ ไม่ได้ชื่อศีล จริงๆเนี่ยสุระเนี่ยแปลว่ากล้า สุราเนี่ยเขาไม่ได้แปลว่าเหล้านะก็แปลว่าอา สิ่งที่ทำให้เกิดความกล้า กล้ามาก ก็คือบ้า มันก็ตรงกันกับยาเสพติดทั้งหลาย ยาเสพติดหรือสารเสพติดเนี่ยกล้ามาก กล้าที่จะด่าพ่อด่าแม่ กล้าที่จะทุบตีลูก กล้าที่จะหักหลัง กล้าที่จะ ทำความเบียดเบียนทุกสิ่งทุกอย่างกล้าลักกล้าขโมยทำได้ทุกอย่างเลย มาจากสารเสพติดอันเป็นข้อ ต้นทุนที่ทำให้จิตมันกล้ากว่าปกติ เขาเลยเรียกว่าสุราสิ่งใดทำให้กล้าสิ่งนั้นเรียกว่าสุราเกิดจากการหมักการดอง การผสมผสานก็แล้วแต่ พอร่วงละเมิดเข้าไปล่วงละเมิดยังไงเป็นสิ่งที่เป็นเหตุให้มึนเมาที่บอก สุรายาเสพติดแม้แต่หมากก็ติดนะ หมากติดไหมถ้าไม่ให้เนี่ยเคลี้ยงด้วย <laughs> สากตำเลย <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวด่าเดี๋ยวบ่นกระจุยกระจายเลยเนี่ยมันติดหรือเปล่าล่ะ ติดแต่ว่าอ่อนๆเป็นเมรัยเมระยะสิ่งที่มึน ทำให้มึนและเมา สิ่งแรกนะเป็นสิ่งที่ทำเป็นเหตุให้มึนเมาสองมีจิตคิดจะเสพ สิ่งสารเหล่านั้น สามทำความพยายามเสพ สี่ ดื่มเข้าไปเสพเข้าไปสูบเข้าไปทาเข้าไป ในสิ่งนั้นๆผลก็ออกมาก็คือ เดือดร้อนไม่เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจต่อชุมชนและสังคม เจ้าตัวก็ปอดตับ แต่มันมองไม่เห็นแต่มันมีอาการผิวมันจะดำ มันจะมึนจะอึนไปทั่ว ร่างกายก็ เปรียบเทียบได้ คนก็รู้แต่เขาก็ไม่ได้พูด อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ผิดแปลกจากเดิมในด้านสุขภาพผลที่สุด ก็จะมีทุกขติเป็นที่ไป เมื่อส่งผลเป็นอกุศลวิบากอ่อนๆหรือปานกลางก็จะเป็นคนบ้า คนเสียสติ คนจำได้หลงบ้างลืมบ้างหรือวิกลจริตไป แต่ถ้าหากว่ารักษาศีลเหล่านี้ได้สติปัญญาจะเข้มแข็ง รอบคอบ มีความรู้ความสามารถสติปัญญาขั้นสูง จำได้เป็นที่พึ่งพาอาศัยของคนโดยทั่วไปได้ มีสติปัญญาดี เฉลียวฉลาด ไม่เป็นที่สรรเสริญของบุคคลทั่วไปถ้ารักษาศีลข้อนี้ได้ สรุปว่า ศีลข้อแรก เว้นจากการฆ่าสัตว์มีอานิสงส์ดังที่ได้กล่าวมา และเราก็จะไม่ไปเกิดในสังคมที่ทำร้าย เบียดเบียน เข่นฆ่าทุบตีกันตลอดเวลา อานิสงส์ศีลข้อ2เราก็จะได้เว้นจากการที่อยู่ในท่ามกลางสังคมที่ทนุถนอมไม่เบียดเบียนกันด้วยทรัพย์ทรัพย์ของเราก็จะไม่เสื่อม อานิสงส์ศีลข้อ3ก็มีคู่ผัวตัวเมีย มีลูกมีสามีภรรยา ที่มีความอบอุ่นต่อกันและกัน อานิสงส์ศีลข้อ4ก็ สังคมที่พูดมีหางเสียงมีสัมมาคารวะ ไม่หลอกลวงเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจต่อกันและกันได้ คุยและสบายใจ อันนี้ก็สัมผัสดูได้ในชีวิตประจำวัน อานิสงส์ศีลข้อที่4ก็ไม่บ้า สุขภาพจะแข็งแรง ไม่บั่นทอน หายใจธรรมดา บั้นปลายชีวิตไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ผลที่สุดก็มีทุกขติเป็นที่ไป สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เองจึงเป็นองค์ธรรมนะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่า สีลังโลเกอนุตตลัง ในพระบาลีที่ว่าศีลเป็นเยี่ยมในโลกเพราะเหตุฉะนี้แล ฉะนั้นสาธุชนทั้งหลายก็ควรตั้งใจที่จะรักษาศีล เพื่อให้เกิดพลาอานิสงส์ผลอัน เป็น เหตุ อันสำเร็จแล้วที่ส่งในโลกอนาคต พร้อมกับการปูพื้นฐานอุปนิสัยใจคอให้เรา ได้มีความ มีจุดมุ่งหมายตามหลักพระศาสนาว่ารักษาศีลทำไมต้องรักษาศีลรักษาและได้อะไร อย่างนี้เป็นต้น สุดท้ายก็สรุปจุดมุ่งหมายของการรักษาศีลข้อที่1ก็คือเพื่อป้องกันตนจากความเสียหายจากความโหดร้าย ไร้เมตตา ทำร้ายกันในโลกอนาคต 2เพื่อเป็นการป้องกันตนเองจากความเสียหายจากอาชีพทุจริต แล้วก็จิต แม้แต่จิตคิดจะอยากได้สิ่งของของผู้อื่น เราก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้นถ้าหากว่าเรา งดเว้น แล้วก็ฝึกการห้ามปรามจิตใจตั้งแต่บัดนี้ ในโลกอนาคตหรือหลายภพหลายชาติจิตจะไม่คิด มีแต่จะยินดีและก็ทนุถนอม อนุโมทนา ยินดีกับทรัพย์ของผู้อื่น เหตุผลในข้อที่3ก็คือ กาเมเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันตนจากความเสียหายจากความเจ้าชู้ ไม่สำรวมในกามคุณทั้งหลาย เที่ยวเตร่ เราจะหยุด ไม่เสพไม่ไปในสถานที่ต่างๆอันเป็นความรุมเร้าให้เกิดผิดศีลข้อที่เป็นกาเม เหตุผลศีลข้อที่5คือเพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายทางด้านคำพูดโกหกหลอกลวงทั้งบุคคลอื่นที่จะมีต่อเราและทั้งเราจะยินดีในการโกหกในการเสียคำพูดต่างๆเหตุผลในข้อที่5ก็คือเพื่อเป็นการป้องกันตนจากความเสียหายจากความประมาทมัวเมาในสิ่งเสพติดให้ทุกข์ให้โทษต่างๆทั้งหลาย ฉะนี้แหละ จึง เชิญชวนสาธุชนพุทธบริษัท ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ร่วมใจกันรักษาศีลดังข้อประพฤติปฏิบัติที่เราเคยทำกันมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ส่วนผลของศีลและอานิสงส์ อย่ารีบร้อน เหมือนซื้อมาขายไปเหมือนขายไปซื้อมา มันมีเวลามันมีเหตุมีผลมีปัจจัยที่จะ ทำให้ผลเหล่านี้สำเร็จและเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย เมื่อสร้างใหม่ ผลก็จะได้รับในปัจจุบันส่วนหนึ่ง ผลก็จะได้รับอานิสงส์ในโลกอนาคตส่วนหนึ่ง ส่วนความทุกข์อันมีประปราย ห้อมล้อมชีวิตของเราในปัจจุบัน เป็นเพราะเหตุในอดีตซึ่งส่งผลในปัจจุบันนี้ คนละตอนคนละเหตุคนละผลคนละการและเวลากัน ก็ขอให้เข้าใจตามที่ได้กล่าวมา ก็ขออนุโมทนากับสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้สดับตรับฟังพระธรรมเทศนาอันเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องสีลังโลเกอนุตตลัง ศีลเป็นเยี่ยมในโลกพร้อมทั้งบอก ผล ที่จะเกิดขึ้นในสังคมและชีวิตในปัจจุบัน และอนาคตและบอกถึงอานิสงส์คุณงามความดีที่จะได้รับในปัจจุบันและอนาคตก็พอสมควรแก่เวลา ท้ายที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนาขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ พร้อมคุณงามความดีที่สาธุชนทุกท่านได้สร้าง สั่งสมอบรมกันมาดีแล้ว ขอจงมารวมกันเป็นตบะเดชะเป็นทั้งพระวปัจจัย ให้ท่านทั้งหลายจงมีอุปนิสัยในด้านปรารถนากุศลและศีลธรรม ขั้นสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปในปัจจุบันและอนาคต ตลอดกาล ทุกคนทุกท่าน อาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้